สวัสดีครับนักเล่นทุกท่าน วันนี้ผมมาที่ High End Audio นะครับ คืออย่างนี้ครับ สาเหตุที่ผมมาเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยใช้ลำโพงอยู่ แล้วเขา รู้สึกว่าเสียงมันยังไม่ได้อย่างที่เขาต้องการ ซึ่งผมก็ไปฟังมาแล้วเนี่ยนะครับ ผมบอกว่าลำโพงคุณเนี่ย ยังไม่สุด ไม่สุดหมายความว่ายังไง หมายความว่า power amp เนี่ยยังขับออกมาไม่สุดไม่เต็มประสิทธิภาพ ทีนี้ผมก็เลยคิดว่า เออเราจะหา power amp อะไรที่ มันเป็นที่สุดได้ไหม ขับลำโพงได้เต็มประสิทธิภาพได้ไหม ก็คือจะมาลองฟังดูก่อนนะครับว่า จะมีไหม ร้านแรกที่ผมมาก็คือ High End Audio ครับ เพราะว่า Accuphase เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วเรื่องกำลังขับของเขาเนี่ย มีคุณภาพดี แล้วก็ มีความแรง และที่สำคัญคือ ความเพี้ยนต่ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขาจะมี power amp ที่ตอบสนองความต้องการของผม แล้วก็ของเพื่อนผมได้หรือเปล่าครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่อะไรหรือเปล่านะครับ คุณจิรพัฒน์ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ชัยวัฒน์ครับ
คุณจิรพัฒน์ครับ
ครับ
เพื่อนผม มีลำโพงอยู่ แล้วผมไปฟัง system เขาแล้ว ปรากฏว่า ขับไม่สุด ผมก็เลยบอกว่า ผมอาสาเขาเองบอกว่า เดี๋ยวจะมาลองดูว่ามี power amp ตัวไหนที่แรงๆไหม
ครับ
สามารถจะขับลำโพงเขาได้เต็มประสิทธิภาพไหม วันนี้คุณจิรพัฒน์มีอะไรแนะนำครับ
ก็ประจวบเหมาะเลยครับ แอม Accuphase ตอนนี้ออกรุ่นใหม่ล่าสุดมาเป็น Power Amp Class AB Stereo รุ่นเรือธงของเขา ครับ
รุ่นเรือธงนี่คือรุ่นที่สูงที่สุดของเขา
สูงที่สุดของ Stereo Amp ครับ
ทั้งเทคโนโลยีแล้วก็ประสิทธิภาพ
ใช่ครับแล้วเป็นกำลังขับที่ สูงที่สุดรุ่นหนึ่งเท่าที่เขาเคยทำมาครับ
พาไปชมหน่อยได้ไหมครับ อยากเห็น
นี่ครับวางอยู่ตรงหน้าเราแล้วครับ
อ๋อ
อยู่ในกล่องครับตอนนี้ยังไม่ได้แกะเป็นรุ่นใหม่เพิ่ง ลงเรือมา ชื่อรุ่น P 7500 ครับ
Accuphase P7500
P 7500 ครับ
เครื่องนี้นะครับ
ใช่ครับ ก็ ถ้าเห็นน้ำหนักกล่องก็รวมกล่องตอนนี้ชิปปิ้งมาก็58กิโล
58 กิโล
ครับเครื่องจริงก็ที่เท่าที่อ่านในสเปคก็49กิโล
แล้ว ผมอยากจะรู้ว่ามีประสิทธิภาพขนาดไหน อยากรู้ว่าเครื่องเป็นอย่างไร แกะดูได้ไหมอะครับ
แกะได้เลยครับเพราะว่าตัวนี้ตั้งใจว่าเอาไว้ demo โชว์หน้าร้านอยู่แล้ว ครับส่วนถ้าคนสนใจหลังจากนี้ก็เราสั่งสินค้าใหม่มาเตรียมไว้
นักเล่นทุกท่านครับ นี่คือการแกะแอมรุ่นเรือธงของ Accuphase ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับว่าเป็นอย่างไร
เราจะเห็นพลาสติกล็อกรอบรอบรอบเครื่องเหมือนกับ Integrate E 800 E 5000ก็จะไม่ต้องใช้ คัตเตอร์หรืออะไร เบื้องต้นก็เอาสายรัดออกก่อน
อันนี้กล่องคู่มือก่อน
ใช่ครับแล้วก็สายไฟแถมครับ
อุปกรณ์ครับ คือผมต้องบอกก่อนนะครับ ในฐานะคนที่เคยใช้ Accuphase มา สายไฟแถมของเขาไม่ธรรมดานะครับ ยกกันแบบไม่กลัวขาดเลยครับ ผมดูจากภายนอกแล้วนะครับ สั้นๆเลยนะครับ สวยงามสวรรค์สร้างครับ
อันนี้ก็จะเป็นมิเตอร์เข็มนะ Class AB
มี
ถ้า
มิเตอร์เข็มด้วย
มิเตอร์เข็มมันจะเป็นสไตล์แอม Class AB ของ Accuphase อยู่แล้ว เขาจะทำเป็นมิเตอร์เข็ม ยิ่งรุ่นใหญ่ก็จะเป็นจอใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สไตล์รุ่นใหญ่จะมีหู ข้างหน้าเพื่อให้ช่วยจับยก นอกจากนั้นก็ ฝาหลังเครื่องก็ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียม anodize ขัดเงา โดนมือก็อาจจะมีรอยคราบแต่ว่าเช็ดออกง่าย เพื่อช่วยในการระบายความร้อนครับแล้วก็ heat sink ขนาดใหญ่ ก็สไตล์ Accuphase คือ heat sink เขาเนี่ยพี่วัดเอามือลูบได้เลยครับไม่มีคมบาดมือ
ไม่มีคมจริงๆนะครับแล้วเหมือนมียางคล้ายๆเหมือนคล้ายๆยางเคลือบไว้แต่ไม่ใช่ยางนะครับ
ใช่ครับเนียน ไม่ใช่แน่นอนเพราะมันมีความร้อนแอมพวกนี้ก็คือต้องใช้วัสดุเคลือบที่คุณภาพสูงอยู่ได้หลายสิบปีครับ
คุณเจรพัฒน์ครับวัสดุที่เขาใช้ทำแผงข้างหน้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยดูแข็งแรงมากเลยครับ
ครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมแล้วก็มีกระจกบานใหญ่ ครับวัสดุการเคลือบสีของเขาก็ทนทานครับถ้าเราไม่ได้ไปใช้น้ำยาเคมีแบบพิสดารไปเช็ดมันเนี่ย หลายสิบปีก็สีทองอร่ามอย่างเงี้ย
เรามาดูถึงสเปคกันบ้างดีกว่า สเปคของเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ทั้งกำลังขับ แล้วก็มีอะไรที่โดดเด่นแตกต่างจากรุ่นเดิมบ้างครับ
กำลังขับที่เพิ่มขึ้นก็คือ300วัตต์ที่8โอห์มคือ Accuphase แต่เดิมเนี่ยก่อนหน้า รุ่นนี้คือหน้าตาแบบนี้บล็อกนี้น้ำหนักใกล้เคียงกับตัวนี้เขาจะทำคือบล็อกที่เป็น125วัตต์ที่8โอห์ม แต่อันเนี้ย คือพัฒนากำลังขับและเอาใจตลาด ในอเมริกาคนไทยที่แบบต้องการแอม class AB วัตต์สูงๆก็เลยออกมาเป็นรุ่นนี้300วัตต์ที่8โอห์ม โดยใช้ทรานซิสเตอร์ไบโพล่า10คู่ต่อ channel ก็ในนี้ก็มันมี40ตัวอยู่ในนี้
10 คู่ต่อ channel
ครับ
ผมถามคุณจิรพัฒน์อย่างหนึ่งครับ การที่ใช้ทรานซิสเตอร์มา parallel กันเนี่ย หรือว่าต่อขนานกันเนี่ย โอเค ได้กำลังสูงขึ้น ได้เรี่ยวแรงดีขึ้นแน่นอน แต่มันจะมีปัญหาเรื่องความเพี้ยนตามมาไหมครับ
อันนี้ Accuphase เนี่ยเวลาเขาปรับปรุงเนี่ย วัตถุประสงค์ในการออกแบบแอมกำลังสูงของเขาเนี่ยเขาจะตั้งเป้าหมายเลยคือ low noise อันดับแรกเลยนะ คือความเพี้ยนต่ำ damping factor สูงกำลังสำรองสูงอันนี้คือเป็นเป้าหมายที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นค่าที่วัดในเชิงตัวเลขแอมรุ่นใหม่ต้องพัฒนาในเชิงนี้ดีขึ้นอย่างตัวเนี้ย P7500 ตัวเนี้ยสเปคเทียบเท่ากับ monoblock Class A ที่เป็นเรือธงที่ราคา1ล้านกว่าบาท ก็คือSN ratio ความเพี้ยนเนี่ย130 เดซิเบลเทียบเท่ากับ Monoblock MRA 250 เลยครับ
130 dB นี่ถือว่าสงัดสุดๆเลยนะครับ
ถ้ารุ่นเก่าเนี่ยคือ 125 ตัว 7,300 เนี่ย 125 ซึ่งเท่ากับว่ามันดีขึ้นมาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 11%ครับ
แค่เลขเนี่ยแค่ 5 ต่างกัน 5 เนี่ยอย่าคิดว่ามันต่างกันน้อยนะครับ ลบ
ถ้าทำจริงๆทำยากมาก
ถ้าคือ 5 dB นี่แบบ ต่างกันทางเสียงนี่ต่างกันเยอะมากและทำยากมากเลยนะครับ
แล้วจุดที่ 2 ก็คือ damping factor ตัวนี้ก็ให้ damping factor ที่เท่ากับ monoblock ตัวใหญ่ก็คือ 1,000 ให้ damping factor 1,000 คือ จุดประสงค์หลักในการลด noise เนี่ย นอกจากว่าเอาทรานซิสเตอร์ที่กำลังสูงๆมาต่อขนานเพื่อให้มันตัวมันเองทำงานสบายขึ้นแล้วเนี่ย เขา Accuphase นี่ลงลึกไปมากกว่านั้นก็คือเขาลงไปที่ระบบ gain ขยาย การขยายสัญญาณช่วงต้นน่ะ สังเกตดู Accuphase Power Amp ยุคนี้หรือยุคเก่าๆอาจจะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่ง ซึ่ง ฝั่งนี้จะเป็น gain ขยาย gain เนี่ยไม่ใช่ว่าไว้สำหรับ matching preamp นะ อันนี้ไม่ใช่เลย วัตถุประสงค์หลักคือไว้สำหรับเล่นลำโพงความไวที่แตกต่างกัน ในกรณีที่เราลองเอาแอมป์กำลังสูงไปเล่นกับลำโพง horn ความไวสูงๆอย่างเงี้ยเป็น100เดซิเบลเนี่ย เราต้องใช้ gain ตัวนี้ ลดระดับลงมา ถ้าเราใช้ลำโพงความไวประมาณ 90 บวกลบเนี่ย เราก็เร่ง gain ไว้ที่ max ได้ แต่ถ้าเราเล่นลำโพงความไวสูงมากๆเนี่ย เป็น100เดซิเบลเนี่ย เราต้องลด gain ขยายลงมา เพื่อให้สัญญาณรบกวนเสียง hiss เสียง hum เสียงต่างๆ ที่รบกวนออก tweeter ออกดอกลำโพงเนี่ย ลดลงมา แล้วก็ในการเร่ง volume จาก preamp ให้มันมีความเป็น linear ชดเชยกัน
ถามก่อนว่าการเร่ง gain อันนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับกำลังขับจำนวนวัตต์หรือว่ากระแสไหมครับ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นเกี่ยวกับเรื่องความเพี้ยนและ gain ขยาย ซึ่ง Accuphase รุ่นนี้ปรับปรุงว่าทำไมมันทำได้ถึง 130 เนี่ยพอเขาจัดการตั้งแต่ Input Stage แรกเลยครับ แล้วทำเป็นระบบ Fully Balance แล้วไอ้ gain ตัวนี้เขาทำไว้เผื่อไว้สำหรับการลด gain คืออันนี้ไม่ใช่เป็น Volume Control ที่ลดระดับนะ นี่คือ gain จริงๆ ของระบบ Input Stage เลย ตั้งแต่ช่วงต้นนะทำเพื่อรองรับลำโพง คิดว่าทุกตัวในโลกอะ คือตั้งแต่ลำโพงความไวต่ำมากๆ จนถึงเป็น100กว่าเดซิเบล
คือเขาไม่จำเป็นจะต้องไปขับลำโพงที่ขับยากๆเท่านั้น
ครับ
ลำโพงที่ขับง่ายๆความไวสูงๆเขาก็สามารถทำได้เต็มประสิทธิภาพเพราะว่ามันสามารถมีปุ่มปรับเลือกได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าหลายคนจะเจอปัญหาเวลาเล่นลำโพงความไวสูงเนี่ย100กว่าเดซิเบลเนี่ยเวลาเร่ง volume ไปแล้วเนี่ย มันจะกระโชกโฮกฮากมากคืออาจจะเร่งได้แค่ไม่เกิน 8 นาฬิกา หรือ มีเสียง hiss ออก tweeter แต่อย่าง Accuphase เนี่ยถ้าเราปรับ gain ถูกต้องนะ ผมเคยเล่นกับลำโพง horn ของเยอรมันชื่อดังเลย เอาหูไปแนบ tweeter ได้ยินเสียงแค่ซีดเบาๆ เอาหูแนบปากแตร horn เลยนะ
ปกติมันจะมีดังๆหน่อย
ใช่ครับ นี่ไม่มีครับ เงียบมาก เงียบกริบเลยครับ
ความพิเศษของเครื่องนี้เนี่ยมีอะไรอีกบ้างครับผม นอกจากนั้นก็คือภาคจ่ายไฟหรือว่าภาคอื่นๆอีกครับ
ภาคจ่ายไฟก็ถ้าเราเปิดเครื่องดูครับจะเห็นหม้อแปลงที่ผ่านการ shield ครอบ คือเกือบเต็มเครื่องกับ capacitor แล้วแผงวงจรภาคกำลังขับเนี่ยเขาจะวางอยู่ในแนวตั้งตรงนี้ติดกับ heat sink คือพูดง่ายๆว่าตรงนี้เกือบทั้งหมดเป็นพื้นที่ภาคจ่ายไฟเลย เต็มพิกัดเลยครับ
ถามสั้นๆก่อนไปลองฟังเพลงกันจริงๆอะนะครับ
ครับ
ทำไมนักเล่นต้องเลือก Accuphase Class AB เครื่องนี้ครับ
แอม Class AB เครื่องนี้เป็นแอมที่ทำออกมาเนี่ยเพื่อให้ขับลำโพงได้ทุกตัวในโลก ไม่ว่าจะเป็นลำโพงความไวต่ำความไวสูง หรือลำโพงจะเป็นดอกขนาดเล็กขนาดใหญ่ ตัวมันเองมีการปรับให้ชดเชยเข้ากับลำโพงได้หลากหลายสถานการณ์มากที่สุดตัวหนึ่งครับ เท่าที่ว่าแอมที่เรานึกถึงในระดับราคานี้จะให้ได้
จริงๆแล้วเนี่ยผมก็เข้าใจที่คุณจิรพัฒน์พูดนะครับ บางครั้งเนี่ยเราเอาแอมใหญ่ๆไปขับลำโพงความไวสูงเนี่ยมันมักมีปัญหา
ใช่
คือเร่งนิดๆหน่อยๆก็กระจอกหกหักแล้ว
บางทีเผลอเร่งนิดเดียวแตกท่าหรือว่าลำโพงขาดเลยครับ
ใช่ครับผม ทีนี้เนี่ยเขาสามารถปรับได้อย่างอิสระ เลยทำให้ขับลำโพงได้ทุกคู่ โดยเฉพาะลำโพงที่ต้องการ dynamic เยอะๆ หรือลำโพงหลายๆดอกอะไรเงี้ยนะครับ จ่ายกระแสเยอะๆเนี่ยไม่มีปัญหาเลย
ใช่ครับสบายอยู่แล้ว อันนั้นคือแบบไม้ตายของแอมแอมกำลังสูงๆมีทรานซิสเตอร์มาต่อขนานเยอะๆอยู่แล้วครับ แต่ว่านอกจากนั้นก็คือเรื่องน้ำเสียงเรื่องความทนทานเรื่องอะไร อันนั้นคือต้องว่ากันไปกรณีกรณีแล้วครับ
อันนี้ความทนทานเนี่ยของกับ Accuphase เนี่ยผมยืนยันได้เลยจากที่เคยใช้งานนะครับ ทนสุดๆ เปิดทิ้งเป็นวันคลาส
แล้วระบบ protection ของเขาว่าแม้ว่าจะเป็นแอมกำลังสูงนะแต่ว่าเราเปิดไม่ต้องไปคอยลุ้นกับไฟหรือเสียงออกลำโพงปุ๊กปักอะไร
A ไม่มีปัญหา
เขาจะมีวงจร protect ป้องกันลำโพงฮะอย่างดีอยู่แล้ว แล้ววงจร protect เขานะมันจะไม่เป็นกลไก mechanic ก็จะเป็นสวิตช์ที่เป็น MOSFET จะไม่มีหน้าสัมผัสตัดต่อติ๊กตักตักตักที่เราได้ยินเสียงคือเสียงแค่เป็นตัวเซ็นเซอร์ครับ
ไม่ได้ใช้รีเลย์ว่างั้นเถอะ
ครับเป็น MOSFET สวิตช์ครับ
เมื่อพูดถึงเสียงแล้วเนี่ย แอมเนี่ยถ้าเราดูแต่เครื่องแล้วเราก็ไม่ได้ฟังเสียงเนี่ยเหมือนมีไวน์ดีๆแล้วเราไม่ได้ชิม เพราะฉะนั้นเราไปฟังเสียงเลยดีกว่าครับ
จริงครับ ครับเชิญเลยครับ
My bridges all were crossed, nowhere to go.
Now you're here, and now I know just where I'm going. No more that I fear. I found my way. For love came just in time. You.
ทันทีที่เปิดเพลงขึ้นมานะครับ ผมค่อนข้างที่จะตกใจแล้วก็ยอมรับตรงๆว่าขนลุกเลย เพราะผมยืนอยู่ตรงกลางระหว่างลำโพง จากเดิมที่ใช้ Power Amp P 4200 เนี่ย มิติโฟกัสตรงกลางเนี่ย ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ มีการขึ้นรูป แต่พอเปลี่ยนเป็น P 7500 เนี่ย นักร้องมายืนตรงกลางเป๊ะๆเลย คือผมตกใจเลยว่า โห โฟกัสแม่นในขนาดนี้เลยเหรอ เนื้อเสียงเข้มข้น น้ำหนักเสียงมีขนาดนี้เลยเหรอ เรียกว่าสมาชิกในห้องฟังหลายๆท่านเนี่ยก็ตกใจว่า โอ้โห น้ำหนักเสียงรายละเอียดดีขนาดนี้เลยเหรอ นี่คือพละกำลังที่ให้ความสุนทรีแล้วก็มีรายละเอียดได้ขนาดนี้เลยเหรอ
พี่ชัยวัฒน์พูดได้ตรงกับที่พวกผมได้ฟังเครื่องแรกนะ อันนี้ถือว่าไม่ได้ว่าเครื่องแรก อันนี้เครื่องที่2 เครื่องแรกที่ผมแกะฟังอยู่ แล้วก็เอาไปส่งให้ลูกค้าเนี่ย ก็คือพูดง่ายๆว่ามันทำให้เราฟังเพลงเนี่ยได้หลากหลายแผ่นมากขึ้น เพลงไทยเพลงอะไรก็ฟังได้นะ คือไม่ใช่ว่าแอมกำลังสูงระดับ super high-end พวกนี้ต้องมาฟังแต่เพลงบันทึก audiophile ชั้นเลิศอย่างเดียว เราก็ฟังเพลงได้หลากหลายคุณภาพมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเสียงที่มันพัฒนาเนี่ยมันพัฒนาภายใต้สมดุลน้ำเสียงที่กลมกลืนราบรื่น dynamic ที่เปิดกว้างนี้ก็คือมาพร้อมกับความกลมกลืนต่อเนื่องลื่นไหล
ผมอยากจะบอกนะครับว่าศิลปะแล้วก็ดนตรีเนี่ยมันสามารถถ่ายทอดผ่านเทคโนโลยีได้ โดยเฉพาะศิลปะและดนตรีแล้วก็เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น ผมดูตัวเครื่องแล้วเนี่ยคือเขาประณีตมาก ประณีตแบบละเอียดอ่อนจริงๆ และที่สำคัญพอได้ฟังเสียงเนี่ยยิ่งรู้เลยว่าโอ้โห นี่คือเทคโนโลยีแล้วก็ศิลปะที่มนุษย์สร้างให้มนุษย์ถวิลหาในการฟังเพลง คุณเจพัฒน์ครับ ผมอยากรู้เหลือเกินว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็ลองเชิญชวนนักเล่นนักฟัง มาลองฟังเครื่องนี้จริงๆครับ
ถ้าพูดในลีลายูทูบเบอร์สมัยนี้ก็ต้องบอกว่า power amp เครื่องนี้
ครับ
เราดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าราคาจะสูงกว่านี้ถ้าในเห็นเนื้องานจริง
ผมว่าต้องมีล้านหนึ่งอะ
ๆเอางี้ครับตัวนี้600,000มีทอน 600,000มีทอนครับ
600,000มีทอน
จริงครับ
โอ้โห
นี่ไม่ต้องเทียบอื่นไกลนะเราเทียบแบรนด์ของเราเองอะ
ครับ
Integrate Amp ที่รุ่นใหญ่ๆอะก็ 400,000 กว่าแล้วนะ อันนี้คือแบบอลังการกว่าแต่ราคาเพิ่มจาก Integrate ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งแต่ทั้งนี้นั้นก็อาจจะรวม Pre-Amp ก็ต้องยกระดับไปอีกเป็นเท่าตัวอยู่แล้วเป็นธรรมดาของ Pre Power ระดับนี้
ผมยืนยันได้เลยนะครับว่าถ้าใครต้องการ Power Amp ที่มีกำลังขับลำโพงที่หลากหลาย ทั้งลำโพงความไวสูงความไวต่ำเนี่ย แล้วถวิลหาบทเพลงอันไพเราะไว้ในบ้านเนี่ย อยากให้มาลองฟัง ถ้าไม่ได้มาลองฟังเนี่ยผมยอมใจจริงๆ วันนี้ขอบคุณคุณจิรพัฒน์มากนะครับ
ครับขอบคุณพี่เจวัฒน์เหมือนกันครับ
ยังไง ผมเล็งไว้แน่นอนขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ